เอาละครับผมในคลิปนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาสุ่มกาชาในเกม Genshin Impact กันนะครับและแน่นอนว่าทุกคนน่าจะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าตัวละครใหม่อย่าง Lyney เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจและก็น่าเล่นเอามากๆเลยนะครับแม้ว่าผมเนี่ยจะไม่เคยทราบ mechanic ตัวละครนี้เลยก็ตามว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าท่าทางของตัวละคร Lyney นั้นมันทำให้เรารู้สึกว่ามันน่ากดจริงๆใครจะไม่สนใจละฮะและขึ้นชื่อว่าเมือง fontaine เมืองแห่งน้ำแห่งความสวยงามการที่เราจะสุ่มกาชาในสถานที่แห่งนี้นั้นไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยแม้แต่น้อยและแน่นอนเลยตัวละครตัวนี้มาเพียงแค่ไม่กี่วันระยะเวลาคงเหลือยังอยู่อีกยาวนานแต่แน่นอนว่าคนอย่างเรานั้นจะไม่พลาดวันแรกไปอย่างแน่นอนและสมาชิกภายในตู้ก็มาพร้อมกันอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นเบนเน็ตบาบาร่าแล้วก็ลินเน็ตนะครับและแน่นอนเลยนะครับไม่ว่าจะเพชรหรือ Primogem มากเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถตอบสนอง need และความต้องการเราได้อย่างเพียงพอสภาพอากาศโดยรอบของเมือง fontaine นั้นก็มีความสวยงามสภาพน้ำตกที่ไหลลงมาสู่พื้นเหมือนดวงดาวที่หล่นลงมาเหมือนแสงกาชาที่สว่างจ้าก็คือสีม่วงขอบิดขี้เกียจกันไปหนึ่ง step ก่อนที่เรานั้นจะไปเริ่มสุ่มกาชากันดีกว่านะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้มันง่วงมากๆแล้วก็นอนน้อยเหลือเกินและผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าการที่เปิด map มานั้นเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะฟาร์มกันไปไกลพอสมควรแล้วแต่นั่นไม่ใช่กับผมเลยครับแค่เข้าเกมนั้นก็ยากมากๆแล้วสภาพแวดล้อมโดยรอบมันช่างเหมาะกับการสำรวจจริงๆแต่ว่าไม่ใช่วันนี้แล้วก็ตอนนี้ว้าวถ้าได้เข้าไปอยู่ในนั้นได้ก็คงจะดีนี่เป็นโลกในฝันเลยก็ว่าได้นะครับแต่ฝันว่าคงจะมีวันนั้นและการที่เรามีมากถึง ห้าหมื่น Primogem แล้วเราจะไม่แลกนั้นเป็นไปไม่ได้แน่นอนและตอนนี้เรารู้สึกถึงความรวยเป็นอย่างมากสามร้อยสิบแปด roll แบบจุกๆและการที่ผมมี roll ลุงมากถึงสามร้อยเจ็ดสิบแปด roll ไม่ได้การันตีเลยว่าผมจะได้ตัวน้อง lyney มากี่ตัวนะครับและอาจจะเป็นตัวหลังๆเหล่านั้นมากกว่าที่จะออกมามากถึง ซี หก แต่ว่าทุกคนอย่าไปท้อใจกันเลยนะครับการที่เรากดกาชามันก็มีเกินบ้างแต่เราเป็นเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสิบ roll แรกนั้นไม่เห็นผลและไม่หวังว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นลินเน็ตออกมายิ้มแย้มแจ่มใสด้วยทางที่เธอนั้นน่ารักมากๆแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเธอธาตุอะไรกันแน่แต่เขียวขนาดนี้ต้องธาตุลมอยู่แล้วไหมดังนั้นครับเราไม่รอช้านะครับตัวละครอย่าง lyney ยังคงรอเราอยู่ไปกันเลยดีกว่าครับอีกสิบ roll ตึงๆมาเลยครับแสงกาชาสีม่วงนั้นมันช่างสาดส่องมาที่ดวงตาและได้ Sacrificial Sword นั้นมันสุดยอดมากๆเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับต่อมาเนี่ยเรามั่นใจว่าตัวละครสี่ดาวหน้าตู้มันต้องออกมาบ้างแหละฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรในกรณีนี้ก็ออฟเป็นเบนเน็ตไปตึงๆเลยดีกว่านะครับโบเกนดับโบเกนของดีมีไว้แต่มีเยอะก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันเริ่มนัวเกินไปแล้วนะสภาพต่อมานะครับการที่เราไม่รอช้าในการกดกาชาเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเบนเน็ตก็ออกมาอีกแล้วพ่อหนุ่มเอ้ยใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งเลยเด้อต่อมานะครับการที่เรารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วนะครับและการที่เราไม่คาดหวังอะไรเลยก็ย่อมไม่มีอะไรกลับมาดังนั้น Sacrificial กลับมาหาเราอีกครั้งและแน่นอนว่าผมไม่ได้อยากได้เลยแต่ว่าตัวละครอย่างเบนเน็ตไม่เคยที่จะยอมแพ้ออกมาจากตู้กาชาเลยแม้แต่ครั้งเดียวดังนั้นตอนนี้ผมจะบวงสรวงเบนเน็ตแล้วและแสงกาชาตอนนี้ก็เป็นสีม่วงอย่างต่อเนื่องผมไม่รู้สึกว่าจะมีความหวังในการได้ตัวละครอย่าง lyney แม้แต่นิดเดียวแต่ทว่ามันยังไม่ถึงซอพิตี้ rate นะครับยุนจินก็ออกมาซะก่อนนะครับซึ่งน้องเนี่ยไม่ได้เป็นตัวละครหน้าตู้เลยนะครับไม่เป็นไรครับการที่เราทำอะไรผิดพลาดเราก็ต้องมีการ move on นะครับต่อมาต่อมาต่อมาแต่ถ้าว่าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเราอยากได้ไอดีดองเพชรดอง roll คุ้มๆนะครับไปสุ่มกาชาก็ต้องตูมตามช็อปอยู่แล้วนะครับซึ่งไอดีที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้ดีจากตูมตามช็อปเลยนะครับแน่นอนว่าของเขาดีของเขาเทพนะครับมีตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทนะครับหรือใครนะครับที่มีงบน้อยจะเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นก็สามารถที่จะทำได้นะครับใครที่สนใจไอดีดองเพชรดอง roll นะครับที่มีทั้ง Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail เนี่ยสามารถไปตามกันได้ที่ตูมตามช็อปเลยครับทุกคนก็อย่าลืมใส่โค้ด geargumi กันด้วยนะครับซึ่งโค้ดเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับแค่หนึ่งร้อยโค้ดเท่านั้นนะมาช้าหมดอดเลยนะครับผมนะและแน่นอนเลยนะครับสำหรับร้านไอดีดองเพชรดอง roll คุ้มๆแบบนี้เนี่ยผมก็ทิ้งไว้ใต้ description เรียบร้อยนะครับไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่านะฮะปรากฏว่าแสงสีม่วงนั้นออกเป็นตัวละครอย่าง ลินเน็ตอีกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปนะครับการเดินทางของเรายังอีกยาวไกลแสงสีม่วงแสงต่อมามันจะเป็นตัวละครอะไรแน่นอนว่าลินเน็ตก็ยังออกมาอย่างต่อเนื่องตัวละครธาตุลมสุดน่ารักของเราดังนั้นเราจะไม่รอช้าในการออก roll ถัดมาแสงสีทองแห่งความต้องการของเราก็มารอแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นตัวละครอะไรซึ่งบาบาร่าก็ออกมาต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเลยนะครับลุ้นกันนะครับว่าตัวละครถัดมาจะเป็นตัวละครอะไรเอาละครับตัวละครอย่าง lyney ก็มาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้ lyney ของเรามีแค่ ซี ศูนย์นะครับ lyney บาบาร่าแล้วก็เดอะเบลออกมาคู่กันซะใจคอไม่ดีเลยโอ้โหน้องน่าสุ่มมากๆเลยนะครับเนี่ยสิบ roll ถัดมาเกิดแสงสีทองที่ไม่คาดคิดว่าน่าจะออกซึ่งผมก็ลุ้นมากๆก็เป็นตัวละครอะไรเราจะได้ ซี หนึ่ง หรือเปล่าหรือจะเป็นตัวละครอื่นๆนะครับและแน่นอนว่าน้องคือชิงสุดสวยของเราเนี่ยก็ได้ออกมาจากตู้กาชานะครับแม้ว่าผมจะชอบน้องมากๆและไม่รอช้านะครับลินเน็ตก็ตามมาอย่างติดๆนะครับแต่แน่นอนว่าตู้นี้ผมไม่ได้เสียใจอะไรเลยไอดีหลักของผมเนี่ยไม่เคยมีเคอฉิงแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับใครอยากได้เคอฉิงเหมือนผมบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมรักเคอฉิงมากๆเลยนะดังนั้นไม่โกรธสิบ roll ต่อมานะครับสีม่วงเจิดจรัสนะครับโอ้โหคาเวนะครับคาเวสิบ roll ถัดมาคาเวตาเขาจิกมากๆเลยนะครับใครรู้สึกว่าคาเวตาจิกก็สามารถที่จะบอกผมได้แต่ตอนนี้คือหวั่นไหวเหลือเกินอ่ะนะครับสิบ roll ถัดมานะครับผมมั่นใจว่าเป็นแสงสีม่วงอย่างแน่นอนแต่ว่าตัวละครอะไรล่ะนะครับลินเน็ตนั่นเองนะครับตัวละครธาตุลมสุดน่ารักสิบ roll ถัดมานั้นผมก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นอะไรเลยนอกจากเบนเน็ตนะครับน้องออกมาเหลือเกินหลังจากนั้นผมได้ทำการสุ่มสุ่มสุ่มไปเรื่อยๆนะครับและตอนนี้เนี่ยแสงสีม่วงที่เจิดจรัสก็ออกมาอีกแล้วนะเจิดจรัสจริงๆเบนเน็ตอีกแล้วนะครับพร้อมกับ Sacrificial Fragment มันช่างเหนื่อยเหลือเกินนะครับการสุ่มกาชาในแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหนะครับน้องไดโอนาก็ออกมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหลูกสาวนะครับลูกสาวลูกสาวน่ารักเหลือเกินแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ฮ่ามันช่างเหนื่อยใจจริงๆนะครับในการกดกาชาแต่แสงสีม่วงต่อมาเราก็ไม่ทราบว่าคืออะไรกดข้ามไปหนึ่งทีเบนเน็ตออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เบนเน็ตของเราซีอะไรแล้วเนี่ยผมไม่ได้นับเลยนะครับแต่มั่นใจว่ามันต้องเยอะมากๆโอ้โหนะครับแสงสีทองก็มาอย่างต่อเนื่องโดยเราไม่ตั้งใจทุกคนคิดว่าเราจะได้น้อง lyney กี่ตัวนะครับแต่ผมมั่นใจว่าแค่ออกมาได้ตัวเดียวก็ดีใจมากๆแล้วเบนเน็ตตามมาอย่างติดอย่างไม่รอช้าโอ้โหนะครับเบนเน็ตกับ lyney นะครับแต่ว่าเบนเน็ตเดี๋ยวออกมาสองตัวไม่เกรงใจ lyney เลยตู้กาชาตู้นี้เป็นตู้เบนเน็ตหรือเปล่านะครับใครไม่เข้าใจก็สามารถมาดูหน้าตู้ได้ว่านี่ lyney หรือเบนเน็ตสิบ roll ถัดมานะครับผมแสงสีม่วงก็ยังคงดำเนินการอย่างหนาหูบาบาร่าก็ไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียวเชียวแสงสีม่วงที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนั้นก็บาบาร่ารัวๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็มีกำลังใจนะครับเนื่องจากผมเพิ่งได้ lyney ซี หนึ่ง ไปนะครับผมก็กดไปอย่างเรื่อยๆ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 นะและแสงสีม่วงนั้นก็ออกมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีวี่แววว่าแสงสีทองจะออกมาเลยแต่ผมมั่นใจครับว่าแสงสีทองต่อมานี่มันช่างรวดเร็วเหลือเกินและแน่นอนว่าเราจะไม่หลุด rate ในแสงนี้อย่างแน่นอนนะครับผมมั่นใจว่าความตั้งใจของผู้ชายคนหนึ่งนั้นจะไม่ถูกดับฝันด้วยตัวละครหลุด rate และความศรัทธาของผมนั้นก็ต้องหมดลงนะครับเนื่องจากว่าผมได้ตัวละครอย่างโมนาผมพร้อมที่จะเป็นน้องสุดหัวใจนะครับเอาเป็นว่าครั้งหน้าก็อย่าออกมาได้ไหมตอนนี้พี่ต้องการ lyney นะโอ้นะครับตัวละครหน้าตู้นะมันช่างเป็นอะไรที่ดึงดูดมากๆนะครับจะเอาตัวละครสี่ดาวตัวไหนดีแต่ตอนนี้คือออกมาแทบทุกตัวแล้วยกเว้นตัวละครอย่าง lyney นะครับตัวละครอย่าง lyney ก็ยังคงไม่ออกนะครับผมก็ได้ทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วโดรีมาจากไหนว่าไม่ได้มาหน้าตู้นานแล้วโอ้โห double เบนเน็ตนะครับตัวละครอย่างเบนเน็ตเนี่ยเอาจริงๆมันดีมากๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้โอ้โหนะครับตอนนี้เมามันมากในการกดกาชา double บาบาร่าก็ออกมาอย่างต่อเนื่องผมเหนื่อยจริงๆในการพากย์ในตอนนี้นะครับสภาพตอนนี้บาบาร่าก็ออกรัวๆเลยนะครับเหมือนว่าเราพูดถึงนิดเดียวเนี่ยน้องก็มาอย่างต่อเนื่องโอ้โหมันมาต่อเนื่องจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นแปด ปดสิบแปด roll นี้จะได้อะไรกันเรามาดูดีกว่านะฮะเอาละครับผมแสงสีทองถัดมานะครับตัวละครอย่าง lyney ซี สอง ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่มันจะมากี่ตัวนะก็ขึ้นอยู่กับดวงแต่แน่นอนว่าเราไม่ได้มีดวงอย่างที่เราคิดตัวละคร lyney เลยมาเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นแต่ก็ดีกว่าไม่ออกมาเลยอยู่แล้วนะครับมาทั้งช้อใจจริงๆในการสุ่มกาชา patch นี้นะ สี่จุดศูนย์ นึกว่าดวงซวยจะไปซะแล้วเพื่อนๆคิดว่าการสุ่มกาชาผมเนี่ยจบกี่ roll นะครับแต่ซินหยานก็ยังออกมาทักทายเรานะครับแม้ว่าตัวละครนางเนี่ยจะไม่ได้อยู่หน้าตู้ก็ตามแสงสีม่วงที่มันเข้าตามันช่างเจ็บปวดร้าวไปยังหัวใจเหลือเกินนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับตัวละครอย่างลินเน็ตก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้แสงสีทองถัดมาก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วมันช่างเป็นอะไรรู้สึกว่าดึงดูดหัวใจเหลือเกินนึกว่าเราจะไม่ได้อะไรแล้วผมมั่นใจว่าเราน่าจะไม่หลุด rate อย่างแน่นอนแต่สิ่งที่เราคิดนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปเพื่อนๆคิดว่าผมจะได้ตัวอะไรกันฮะแน่นอนครับสิ่งที่เราคิดนั้นมันเป็นฉี่ฉี่ซึ่งน้องก็น่ารักมากๆแต่ผมรู้สึกท้อแน่นอนครับว่าตัวละครอย่างชีชีเนี่ยผมก็อยากได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ใช่อยากได้ใน ไอ ดี นี้ ไอ ดี หลักผมปั้นนะครับน้องชีชีนะแต่ว่า ไอ ดี นี้ผมน่าจะไม่ปั้นแน่นอนผมยังมีหวังนะครับเราสามารถใช้เกลือแลกเกลือเพื่อแลกลูกลุงมาได้นะครับและไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะสามารถออกทองมาอีกหรือเปล่าสี่สิบ roll สุดท้ายของเรามันจะสานฝันได้ไหมน้องลินเน็ตยังคงยิ้มใส่เราอย่างต่อเนื่องคืน roll ให้เราอย่างไม่หยุดหย่อนแต่ไม่เป็นไรครับแสงสีม่วงที่ออกมาก็คงยังเป็นบาบาร่าเหมือนเดิมยี่สิบ roll สุดท้ายครับยังไม่มีหวังว่าตัวละครสีทองจะออกแม้แต่นิดเดียวแต่ตัวละครสีม่วงนั้นออกเต็มตู้เต็มหน้าเต็มตาไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นผมก็คงจะท้อมากในจังหวะนี้ ห้าหมื่น เพชรไปได้อะไรเลยนอกจากเกลือมาครับตู้สีฟ้าออกอะไรเลยล่ามาจากไหนผมก็ไม่ทราบสิบ roll ถัดมานั้นแสงสีทองอันเจิดจรัสก็ออกมาปะทะตาเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมไม่มั่นใจเลยว่าตัวละครอย่างจีเนี่ยมาจากไหนไม่เป็นไรฮะตัวละครอย่างจีเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับเก็บไว้ในอนาคตเผื่อเราจะมีประโยชน์ดีกว่ากดอีกสิบทองนะครับวูฟเกรฟโตนก็ออกมาจากไหนไม่รู้กับน้องชินบุและในจังหวะนี้ผมคิดว่าสุ่มต่อไปก็คงไม่ได้อะไรนะครับแค่ออกจากบ้านไปก็อาจจะโดนเครื่องบิน landing ใส่หัวก็เป็นได้เห็นไหมครับทุกคนตอนนี้มันก็เป็นอย่างที่คิดแหละครับไม่ออกอะไรเลยทุกคนคิดว่าผลประกอบการในวันนี้ผมสำเร็จหรือว่าล้มเหลวนะฮะส่วนตัวผมมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะล้มเหลวเหมือนกันนะครับในการสุ่มกาชาตู้นี้แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆใครได้ดีนี้ไปเนี่ยก็ไปปั้นต่อได้เลยนะครับผมมั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปสุ่มกาชาได้ดีกว่าผมแน่นอนและถ้าใครนะครับอยากได้ดีเนี่ยผมไปเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ในผลที่อยากได้มาได้เลยนะซึ่งผมเนี่ยจะไปสอดส่องคอมเมนต์เป็นอย่างดีนะครับว่าใครเนี่ยจะเอาไอดีนี้ไปทำอะไรนะครับก็ต้องแอบจ้องคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าเจ้า lyney ซี สอง ไปทำอะไรนะเศร้าเหลือเกินนะครับ ซี สอง แต่ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับนะซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นรูปแบบการนำเสนอคอนเทนต์รูปแบบใหม่ของผมนั่นเองเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะในคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับฟูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ geargumi กันด้วยนะ